สาธิตการจับนะจ๊ะการจับการจับ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
เอาสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
ผมน้องแฟง
ผมน้องแฟรงค์
วันนี้จะ
วันนี้ผมจะมาคล้องกะปอมนะครับ
ของกะปอมให้ชม ไหนกะปอมอยู่ตรงไหน เอาลองดู โอเคได้ไหม โอ้โห น่าได้แล้วหนึ่งตัวแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ ได้หนึ่งตัวแล้วนะใกล้ๆกล้องหน่อยเดียวโอ้ยตัวเป้งเลย <laughs> อันนี้ก็คือเป็นการสาธิตนะจ๊ะ การสาธิตจับเดี๋ยวเราจะเก็บคะแนนว่าวันนี้เราจะทำได้กี่ตัว นะเดี๋ยวตัวนี้ใส่เดี๋ยวนี้ตัวนี้เราจะสะสมใส่ถุงไว้ก่อน
ครับ
วันนี้เราจะได้กี่ตัว โอเค
นี่เราจะได้ตัวนี้เลย
มา เอา <laughs> ลงได้ เอาตัวเลือกตัวใหญ่ๆก่อนเลย
ไม่ใหญ่นะ
เอาตัวใหญ่ๆก่อนตัวเล็กๆปล่อยมัน ตัวเล็กๆปล่อยมันแล้วเอาตัวใหญ่ๆ นู่นเลยตัวใหญ่เป้งๆทางนู้นเลย ตัวที่หันหัวขึ้นน่ะ
แล้วตอนนั้น
ถึงป่ะ ถึงป่ะมาอันนึงมานี่ไม่พ่อ นู่นครับนี่อีกหนึ่งตัว นะเรา เห็นไหมเดี๋ยวดูก่อนดิ ซูมเข้าไปกัน
ตอนแรกมีสองแต่ปล่อยไปสงสาร
ซูมเข้าไป ถือกล้องไว้อย่าสั่นมาก จะนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆเห็นตัวไหม อยู่บนต้นไม้เห็นตัวไหม
ไหน
เห็นไหม เห็นป่ะ เดี๋ยวตัวนี้พ่อจะ คล้องโชว์ เนี่ยมีหันกลับมามองแล้ว
นี่ไงเห็นแล้วนิดนึง
เราต้องผิวปากก่อนนะ ดูสายตาดูยาว ถึงยังวะเนี่ยเขายังไม่ถึง
พ่อต้องให้แฟงคล้องนู่นน่ะ
นะ
มาแฟงคล้องให้
แล้วมือพ่อสั่นมันได้อยู่หรอกใจเย็น
พ่อต้องเอาตรงให้ไปใกล้ปากมันน่ะอย่าให้มันตัน มันตันมันไม่ได้อะ
โอ้ย
ได้แล้ว
<laughs>
วู
จิ้ววิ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 ว
้ จิ้วจิ้ว
หนึ่งตัว
<laughs>
ในตัวที่สอง
นี่ครับ
ตัวที่สองครับตัวที่สอง ตัวที่สองแล้ว นี่ครับ <laughs> เห็นแล้วมันเขี้ยว นะ อันนี้คือตัวที่สอง
แล้วตัวเล็กจะปล่อยไง
อันนี้กิ้งก่ายักษ์ ไปเอาถุงมาใส่
มันมีตัวใหญ่กว่านี้
เอาถุงมาใส่ถุงมาใส่ นี่ครับการคล้องกระปอมนะจ๊ะ ของกระปอม ไปสองตัวแล้ว
ได้แล้วครับ จะขึ้นไปแบบนี้
กดสีแดง ถ้าเราถ่ายอยู่ตรงนี้มันจะเป็นสองขีด อันนี้คือถ่ายอยู่นี่
ถ่ายพ่อ
ถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายครับ
มันจะมี
พ่อถ่ายวีโอหรืออะไร
วิดีโอไง
อ๋อวีโอ
นี่ไงนี่ไงตัวนี้ไฟมันจะกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บตรงนี้ถ้าเวลาเราถ่าย
อ๋อ เหมือนในโทรศัพท์แม่โทรศัพท์พ่อก็เป็น
จับกัน จึ๊ก หัวก่อน
อืม
การจับกระปอมเนี่ยครับจับกิ้งก่าเนี่ยมันเป็นวิถีของคนอีสานมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วนะครับ เป็นวิถีของคนอีสาน ได้สองตัวแล้ววันนี้นะ
แล้วตัวนั้นน่ะ
ไปยัง
ยังไม่ไปเลยพ่อ
ตอนนี้แฟงโชว์
มันมองอยู่พ่อ
มันมองอยู่มันทำอะไรกันวะพวกนี้
อ่ะพอวัด
นี่แฟงโชว์
ไปไม่ต้องทำอะไรเดินไปเฉยๆได้เลย
แล้วดูน้องแฟงมั้งอันนี้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวดูกัน เข้าคอยัง เข้าหัวยัง
มันไม่เข้าหรอมันมองไปมองมา
มองไปมองมาเลยแฟงมือไม่นิ่งอ่ะ มือไม่นิ่งอ่ะ มือสั่นนะครับอีกตัวเห็นไหม เอาทุกอย่างเลย แฟงเนี่ย มาทางนี้ดิหันมาทางนี้เนี่ยจะลงแล้วนั่น มาทางนี้ทางนี้ อ๋อเห็นไหมได้ไหม โอ้เห็นแต่หัวแฟง
เอาหมดแล้ว
อ๋อ ไปหลบไปทางโน้นก็ไปทางโน้นดิ เฮ้มันจะลงแล้ว
พ่ออย่าให้มันโผล่
นี่กะปอมนะฮะตะปรอมตะปรอมกิ้งก่า แล้วเอาฮะเอาแล้วเอาแล้วเข้าหัวยางเข้าหัวยางโอ้ยมือไม่นิ่งเลย มือไม่นิ่งเลย เอาเอ้ย <laughs> ไหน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 เฮ้ย
เอาหมดทุกอย่าง
กิ้งก่ามหานครเอามา ใส่ถุงใส่ถุง
ดูลายดูลาย
ใส่ถุงใส่ถุงกัน
3 ตัว
สามตัว ถุงก่อนใส่ถุงก่อนมาใส่ถุงก่อน นี่นะครับได้กี่ตัวทั้งหมดได้กี่ตัวละ
3
นี่เป็นการสาธิตการจับนะจ๊ะการจับการจับ โอ้โห โอ้ย โอ้ย กัดมือกัดมือ
พ่อพี่บอสอ่ะนั่นแหละเขาอ่ะเอารองเท้าตีใช่ไหมพอมันกำลังจะลงอ่ะจับคอมันกัดนิ้วสะบัดเบ๊ะตายเลยอ่ะ กัดเจ็บ อ้าวแล้วตัวที่สี่อยู่นู่นเหรอพ่อ โอ้โหเหมือนเชือกจะขาด
ผง
ไปเราจะเอาตัวที่สี่กัน
เอาเดี๋ยว
ไปเรา
ไป อ่าฮ่า ได้หนึ่งตัวแล้ว <laughs> เก่งเว้ยมันเก่งเว้ยได้กี่ตัวแล้ววะเนี่ย
สี่ตัว
โอเคโอเค มา
ดีครับ
เทถุงเทถุงเทถุง แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่เลยอะ
แต่หน้าใหญ่เนี่ย
ตัวไม่ค่อยใหญ่เลย
เพราะทำไมมาตัวสีน้ำตาลเหรอพ่อ
มันยังไม่โตเต็มที่
แม่งเห็นบางตัวมันตัวสี อะไรอย่างเงี้ย สีแดง ก็
ไปลุยต่อ นะ
มีไหมอ่ะ
นี่ดิ ใช่ไหมหมดเอาถือถุงด้วย ไปหากันต่อ ตอนนี้เราก็เดินหากันอยู่นะครับเดินหาล่ากัน มันจะมีอีกไหมโอ้โหนักล่ากระปอมกา เดี๋ยวถ้าเจออีกแล้วก็ค่อยถ่าย กิ้งก่ายักษ์ ออกไปแล้วตัว นะ โอ้ กรงขังไดโนเสาร์ Jurassic Park
กรงขังไดโนเสาร์และเสาออกไม่ได้
Jurassic Park อันนี้ลูกไดโนเสาร์ เอาละ เราแค่สาธิตให้ดูนะครับ สาธิตให้ดูเฉยๆ ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็คือคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆ
หายิงเล่นดีกว่า
<laughs> การจับกระปอม การจับกระปอมนะครับมันก็เป็นวิถี
คนอีสาน
คนอีสานทำมาหากินกันสมัยก่อนนะครับ อดๆอยากๆแล้งๆก็ไม่มีอะไรกินกับข้าวกับปลาก็ไปหา กระป๋องกระปอมมา ทำเป็นอาหารกัน ส่วนมากมันก็จะชอบอยู่ตาม ป่ารกชักอย่างเงี้ยครับป่ารกชักป่า ระแนงอะไรอยู่ตามข้างทางอย่างเงี้ย กระปอมเป็นที่อยู่อาศัยของมัน นะครับ เยอะแยะมากมาย เจอไหม เจอไหมอ่ะ ไม่เจอ อ้าวโอเคคลิปนี้ได้กี่ตัว คลิปนี้ได้กี่ตัว
3 ตัวครับ
ได้3 ตัว
ออกไปแล้ว1 ตัว
เอาฝากเลยฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เพื่อน
subscribe ให้ด้วยนะครับช่องพ่อหอยค่ะ
ครับช่อง
Channel นะครับบ๊ายบาย
ครับครับโอเคโอเคเอาไปลุยหาต่อเลยทีนี้ <laughs> คลิปสั้นนะครับวันนี้ <laughs> คลิปสั้นๆ <laughs> คลิปสั้นๆไม่ว่ากันเนาะครับก็ต้องมีอะไรแปลกๆลงไปเรื่อยๆแหละ นะ คลิปสั้น ให้เด็กๆก็ได้มีกิจกรรมร่วม นะ ให้รู้จัก วิถี สมัยก่อนก็มันเป็นวิถีทำมาหากินนั่นแหละครับ ของคน ทางภาคอีสานทางก็หลายๆภาคเหมือนกันนะครับที่เขา รับประทานกันนะครับรับประทานกันก็ หาจับหาอะไรไปปรุงอาหารกัน นะ แต่นี่เรา อยู่กรุงเทพแล้วก็แค่ จับมาโชว์นะครับ ไม่ว่ากันเดี๋ยวเราก็ปล่อยแล้วล่ะครับ นะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องพ่อหอยนะ ช่องพ่อหอย Channel นะครับพ่อหอย Channel กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็อยู่แค่นี้แหละครับอยู่ใกล้ๆริมทาง <laughs> ไม่ได้เข้าป่าเข้าดงที่ไหนหรอกครับ อยู่แถวนี้แหละ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากผู้ที่รับชมอยู่ก็ เพื่อนๆที่กดติดตามอยู่ขอบคุณมากนะครับที่รับชมอยู่ โอเคครับ โอ้วันนี้ลมแรงมาก ครึ้มๆหน่อย เหมือนฝนจะตกนะครับวันนี้ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเนี่ย ตัวมันเล็กไงลอดรู นี่นะครับ กิ้งก่ามหานคร โอ
ออ้กได้ด้วยออก
ย ออกด้วยมองหน้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาใหม่
ตาไม่กระพริบ
ไปแล้ว
ไปละไปละ
เฮ้ย
ตัวไหนออกได้ก็ออกไป
ตัวไหนออกไม่ได้ไม่โชว์
นะ <laughs>
นี่ไป
ไปฮะ ตัวใหญ่ๆก็ยังอยู่
กับดักหนูไงไม่รู้ยิบหัวหมดเลย
อันนี้คือลูกไดโนเสาร์เนี่ย รู้ป่ะ
ไม่ครับ
กิ้งก่ายักษ์ ออกไปแล้วตัว นะ โอ้ กรงขังไดโนเสาร์ Jurassic Park
กองขังไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ออกไม่ได้
Jurassic Park อันนี้ลูกไดโนเสาร์ เอาละ เราแค่สาธิตให้ดูนะครับ สาธิตให้ดูเฉยๆ ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็คือคลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆ
หาอีกเล่นก่อน
<laughs> การจับกระปอม การจับกระปอมนะครับมันก็เป็นวิถี
คนอีสาน
คนอีสานทำมาหากินกันสมัยก่อนนะครับอดๆอยากๆแล้งๆก็ไม่มีอะไรกินกับข้าวกับปลาก็ไปหา กระป๋องกระปอมมา ทำเป็นอาหารกัน ส่วนมากมันก็จะชอบอยู่ตาม ป่ารกชักอย่างเงี้ยครับป่ารกชักป่า ระแนงอะไรอยู่ตามข้างทงข้างทางอย่างเงี้ย กระปอมเป็นที่อยู่อาศัยของมัน เยอะแยะมากมาย เจอไหม เจอไหมอ่ะ ไม่เจอ อ้าวโอเคคลิปนี้ได้กี่ตัว คลิปนี้ได้กี่ตัว
หาตัวครับ
ได้3ตัว
ออกไปแล้วหนึ่งตัว
เอาฝากเลยฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เพื่อน
subscribe ให้ด้วยนะครับช่องพ่อหอยค่ะ
ครับช่อง
Channel นะครับบ๊ายบาย
ครับครับโอเคโอเคเอาไปลุยหาต่อเลยทีนี้ <laughs> คลิปสั้นนะครับวันนี้ <laughs> คลิปสั้นๆ <laughs> คลิปสั้นๆไม่ว่ากันเนาะครับก็ต้องมีอะไรแปลกๆลงไปเรื่อยๆแหละ นะ คลิปสั้น ให้เด็กๆก็ได้มีกิจกรรมร่วม นะ ให้รู้จัก วิถี สมัยก่อนก็มันเป็นวิถีทำมาหากินนั่นแหละครับ ของคน ทางภาคอีสานทางก็หลายๆภาคเหมือนกันนะครับที่เขา รับประทานกันนะครับรับประทานกันก็ หาจับหาอะไรไปปรุงอาหารกัน นะ แต่นี่เรา อยู่กรุงเทพแล้วก็แค่ จับมาโชว์นะครับ ไม่ว่ากันเดี๋ยวเราก็ปล่อยแล้วล่ะครับ นะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องพ่อหอยนะ ช่องพ่อหอย Channel นะครับช่องพ่อหอย Channel กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากก็อยู่แค่นี้นะครับอยู่ใกล้ๆริมทาง <laughs> ไม่ได้เข้าป่าเข้าดงที่ไหนหรอกครับ อยู่แถวนี้แหละ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากผู้ที่รับชมอยู่ก็ เพื่อนๆที่กดติดตามอยู่ขอบคุณมากนะครับที่รับชมอยู่ โอเคครับ